ดาวเสาร์ย้ายเข้าราศีมีนทำนายดวงชะตา 12 ลัคนาราศี ในทางโหราศาสตร์มีคำกลอนกล่าวว่าโทษทุกข์ให้ทายเสาร์ ดังนั้นดาวเสาร์จึงเป็นดาวตัวแทนแห่งความทุกข์เป็นหัวหน้าดาวใหญ่ฝ่ายบาปพระเคราะห์หรือให้โทษต่อดวงชะตา ดาวเสาร์เป็นดาวธาตุไฟแบบไฟสุมขอนดังนั้นดาวเสาร์จึงเป็นดาวที่ให้คุณหรือให้โทษแบบช้าๆค่อยเป็นค่อยไปแต่หนักแน่นมั่นคงกินระยะเวลายาวนานโดยจะมีลักษณะการสั่งสมพลังงานมาเป็นระยะเวลานานก่อนที่จะส่งผลแต่เมื่อดาวเสาร์ได้ส่งผลหรือประทุไฟขึ้นมาแล้วก็จะดับลงได้ยาก โดยปกติดาวเสาร์เป็นดาวที่ให้ความทุกข์จะส่งผลให้คนมองโลกในแง่ร้ายเห็นแก่ตัวมีความเห็นในทางที่ผิดเกิดความอาฆาตมีอารมณ์หดหู่เกิดความเครียดคิดมากแต่ในทางบวกของดาวเสาร์ก็มีบ้างคือการให้ความทรหดอดทนต่อสภาพการที่เลวร้ายต่างๆดาวเสาร์จะสอนให้คนรู้จักฟันฝ่าต่ออุปสรรคสอนให้รู้จักรอคอยในช่วงชีวิตของทุกคนต้องผ่านการทดสอบของการที่ดาวเสาร์เข้ามาให้โทษทุกแต่ให้บทเรียนชีวิตหากผ่านพ้นได้จะพบกับความสำเร็จที่มั่นคงและยั่งยืน โดยปกติดาวเสาร์ใช้เวลาโคจรในแต่ละราศีเป็นเวลา 2 ปีครึ่งครบ 1 รอบ 12 ราศีใช้เวลาถึง 30 ปี โดยในรอบนี้ดาวเสาร์จะย้ายจากราศีกุมเข้าสู่ราศีมีนในวันที่ 19 พฤษภาคม 2568 ถึงวันที่ 23 สิงหาคม 2568 จากนั้นระหว่างวันที่ 23 สิงหาคม 2568 ถึง 13 กุมภาพันธ์ 2569 ดาวเสาร์จะย้ายกลับมายังราศีกุม และหลังวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2569 ถึงวันที่ 12 เมษายน 2571 ดาวเสาร์จะย้ายไปยังราศีมีน และหลังจากวันที่ 12 เมษายน 2571 เป็นต้นไปดาวเสาร์จะย้ายเข้าสู่ราศีเมษ สำหรับคำทำนายครั้งนี้จะเป็นการทำนายจากเหตุการณ์ที่ดาวเสาร์ย้ายไปยังตำแหน่งราศีมีนในระหว่างวันที่ 19 พฤษภาคม 2568 ถึง 23 สิงหาคม 2568 และหลังจากวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2569 ถึงวันที่ 12 เมษายน 2571 สำหรับตำแหน่งราศีมีนที่ดาวเสาร์จะย้ายเข้าไปนั้นถือเป็นตำแหน่งวินาศของดวงประเทศไทยและดวงโลกตำแหน่งวินาศเป็นตำแหน่งที่ไม่ดีมักส่งผลให้เกิดความไม่แน่นอนสิ่งที่มองไม่เห็นไม่ได้วางแผนไม่ได้เตรียมการหรือคาดการไว้หรือบางทีก็ให้ผลในแง่ของความอึดอัดความสันโดษการถูกจำกัดเสรีภาพการมีศัตรูลับหรือการเกิดขึ้นของปัญหาที่มองไม่เห็นมาก่อนไม่ได้เตรียมการแก้ไขไว้ก่อนแต่พอมาส่งผลอีกทีก็ส่งผลกระทบค่อนข้างใหญ่และเป็นระยะเวลาค่อนข้างยาวนาน โดยดาวเสาร์หมายถึงการเกษตรอุตสาหกรรมการใช้แรงงานอสังหาริมทรัพย์เมื่อย้ายเข้าสู่ตำแหน่งวินาศผู้ที่ทำงานประเภทใช้แรงงานผู้ที่ทำงานแวดวงการเกษตรอุตสาหกรรมหรือภาคผลิตธุรกิจอสังหาริมทรัพย์จึงมีโอกาสได้รับผลกระทบมากกว่าอาชีพอื่น สำหรับดาวเสาร์ที่ย้ายเข้าสู่ราศีมีนจะส่งผลต่อคนราศีกรกฎหรือผู้ที่มีลัคนาราศีกรกฎดังนี้ก่อนไปฟังคำทำนายดวงชะตาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง วีอาร์ดี ดูดวงกันด้วยนะคะ ดาวเสาร์เป็นดาวตัวแทนภพปัตตนิหมายถึงคู่รักหุ้นส่วนผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ก่อนที่ดาวเสาร์จะย้ายดาวเสาร์อยู่ในตำแหน่งราศีกุมซึ่งถือเป็นภพมรณะของคนลัคนาราศีกรกฎ เป็นเวลา3 ปีผ่านมาแล้วที่ดาวเสาร์ส่งผลทำให้คนลัคนาราศีกรกฎมีความทุกข์เรื่องของคู่ครองหุ้นส่วนผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย โดยชีวิตคู่ของคุณมีเกณฑ์เกิดความขัดแย้งแตกแยกมีความคิดเห็นไม่ตรงกัน มีเหตุถึงขั้นเลิกราพลัดพรากแยกกันอยู่หรือมีเหตุการณ์ทำให้คุณและคู่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน หรือคู่ครองคนรักของคุณมีเกณฑ์เจ็บป่วยมีปัญหาเรื่องสุขภาพมีความทุกข์ด้วยเรื่องสุขภาพของคู่รักหุ้นส่วน โดยคนลัคนาราศีกรกฎมักมีความทุกข์กายทุกข์ใจเป็นระยะเวลาค่อนข้างยาวนานส่งผลไปถึงการเกิดปัญหาสุขภาพของตัวคุณเองโดยเฉพาะในเรื่องสุขภาพจิตจนทำให้บางคนเป็นโรคซึมเศร้านอนไม่หลับพักผ่อนไม่เพียงพอจนทำให้ล้มป่วยได้ ในด้านการงานในช่วงที่ผ่านมามักเกิดเหตุความทุกข์กับหุ้นส่วนทีมงานหรือผู้มีส่วนได้เสียทั้งในเรื่องสุขภาพส่งผลทำให้คุณต้องรับภาระงานแทน หรือมีการเปลี่ยนแปลงเจ้านายเพื่อนร่วมงานทำให้งานที่ทำมีปัญหา หรือต้องรับภาระหนักในด้านการงานในขณะที่ชีวิตส่วนตัวก็ยังมีปัญหาอยู่ ส่วนในเรื่องกิจการงานก็มักเกิดความขัดแย้งกับหุ้นส่วนคู่ค้าคู่เจรจาลูกค้าส่งผลให้เกิดความไม่ราบรื่นในด้านการงานอันมีเหตุมาจากปัจจัยของบุคคลที่คนลัคนาราศีกรกฎเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย ในด้านการเงินที่ผ่านมามีเกณฑ์ที่คนลัคนาราศีกรกฎมักมีเหตุเสียเงินไปกับการรักษาพยาบาลมีรายจ่ายเรื่องการดูแลสุขภาพต้องเข้าออกโรงพยาบาลบ่อยด้วยเหตุอันมาจากคู่หรือหุ้นส่วน หรือความทุกข์ในเรื่องภาระหนี้สินการเกิดขึ้นของค่าใช้จ่ายที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้อันมีเหตุจากการก่อหนี้สินของคู่หรือหุ้นส่วนแต่คนลัคนาราศีกรกฎต้องไปมีส่วนรับผิดชอบแทน หรือมีเหตุความขัดแย้งเรื่องผลประโยชน์ถูกหลอกถูกโกงถูกหุ้นส่วนนำเงินไปใช้ส่วนตัวหรือการตกลงกันไม่ลงตัวในเรื่องทรัพย์สินผลตอบแทนส่วนแบ่งกำไรเงินปันผลในกิจการงานที่มีหุ้นส่วนเข้ามาเกี่ยวข้อง มีการทะเลาะเบาะแว้งเจรจากันได้ไม่ลงตัวในเรื่องการเงินถึงขั้นฟ้องร้องเป็นคดีความ ส่วนหากดาวเสาร์จะให้ผลบวกคือการได้มรดกของเก่าการได้ทรัพย์สินจากการหย่าร้างแตกแยกของคู่รักหรือหุ้นส่วนการได้เงินชดเชยรายได้จากการป่วยแต่ได้ทำประกันสุขภาพไว้หรือได้ค่าสินไหมทดแทนจากการเสียหายของทรัพย์สิน โดยสรุปคือที่ผ่านมาคนลัคนาราศีกรกฎมีความทุกข์หนักในเรื่องชีวิตคู่หรือหุ้นส่วนหรือผู้มีส่วนได้เสียส่งผลต่อเรื่องสุขภาพกายและสุขภาพจิตมีภาระงานหนักแต่มีปัญหาในเรื่องชีวิตส่วนตัวมากกว่า ต่อมาเมื่อดาวเสาร์ย้ายจากราศีกุมเข้าสู่ราศีมีนซึ่งถือเป็นตำแหน่งสุภาหมายถึงความก้าวหน้าความสำเร็จชื่อเสียงการเดินทางไกล ดาวเสาร์ดาวแห่งโทษทุกย้ายออกจากมุมที่ให้โทษกับดวงชะตาจึงถึงเวลาที่คนลัคนาราศีกรกฎจะพ้นเคราะห์ โดยเฉพาะหลังจากที่ดาวเสาร์ย้ายออกไปในช่วงปี 2569 ถือเป็นจุดสิ้นสุดของความทุกข์ใจในเรื่องความขัดแย้งสุขภาพความรักความสัมพันธ์กับคนรักหุ้นส่วนผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเสียที โดยสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากที่ดาวเสาร์ย้ายแล้วจะเป็นช่วงเวลา 3 ปีที่คนลัคนาราศีกรกฎจะมีความก้าวหน้าความสำเร็จการได้รับชื่อเสียงในเรื่องหน้าที่การงานการได้รางวัลการพัฒนาตนเองไปสู่ความมั่นคงมีความก้าวหน้าในอีกระดับหนึ่งของชีวิตในระยะยาว โดยคนลัคนาราศีกรกฎจะเริ่มต้นคิดถึงตัวเองมากขึ้นโดยเฉพาะการเริ่มต้นที่คิดจะเรียนต่อหรือไปอบรมเรียนรู้พัฒนาตัวเองในด้านต่างๆหรือแม้แต่การศึกษาในเรื่องศาสนาความเชื่อการค้นหาคุณค่าในการใช้ชีวิต ซึ่งการเริ่มต้นความคิดหรือการกระทำในการริเริ่มพัฒนาตนเองไปในทิศทางที่ดีนั้นจะนำพาให้คุณไปพบกับคนที่ดีคอยให้การสนับสนุนโดยเฉพาะในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปี 2568 และในช่วงปี 2569 ที่คนลัคนาราศีกรกฎจะมีความสุขและความสำเร็จ ในด้านการงานคนลัคนาราศีกรกฎมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือมีความสำเร็จในเรื่องชื่อเสียงมีการพัฒนากิจการงานไปสู่ความก้าวหน้าโดยคุณจะได้เจอเพื่อนร่วมงานหุ้นส่วนคู่ค้าที่ดีคอยให้การส่งเสริมสนับสนุน หุ้นส่วนหรือคู่ค้าให้โอกาสความสำเร็จในด้านตำแหน่งหน้าที่การงานไม่ว่ากิจการงานใดๆจะประสบความสำเร็จได้ด้วยการสนับสนุนจากความร่วมมือจากคนรอบข้าง รวมไปถึงการได้ชื่อเสียงการได้รับการยกย่องชื่นชมการได้รับรางวัลจากผลงานในหน้าที่ มีเกณฑ์ที่คนลัคนาราศีกรกฎได้หุ้นส่วนคู่ค้าที่เป็นชาวต่างชาติได้เดินทางไปทำงานหรือเรียนต่อหรือได้เข้าอบรมเพื่อพัฒนาตัวเองในด้านการงานได้ความช่วยเหลือจากทางไกลหรือได้เดินทางไกล ส่วนในเรื่องการเงิน คุณมีเกณฑ์ได้เงินจากคู่รักในรูปแบบของเงินที่ได้ด้วยความเสน่หาการให้ช่วยเหลือด้านการเงินการช่วยแบ่งเบาภาระหนี้สิน ส่วนบางคู่รักหุ้นส่วนที่ถึงเวลาจบความสัมพันธ์ก็จะถึงคราวหย่าร้างและสามารถตกลงแบ่งทรัพย์สินกันได้ลงตัวเสียทีหลังจากที่ค้างคามานาน มีเกณฑ์ได้ผลตอบแทนจากส่วนแบ่งกำไรผลตอบแทนจากเงินปันผลหุ้นส่วนได้เงินจากคนรักได้เงินรางวัลการชิงโชคได้รับรางวัลใหญ่หรือได้แพ็กเกจทัวร์ไปเที่ยวต่างประเทศ แต่เนื่องจากดาวเสาร์เป็นดาวโทษทุกข์จึงต้องเตือนในเรื่องการได้มาแต่รักษาไว้ไม่ได้หรือได้ทุกขลาภหรือมีการสูญเสียของทรัพย์สิน ในด้านความรักความสัมพันธ์ หลังจากดาวเสาร์ย้ายแล้วถือเป็นจุดสิ้นสุดความทุกข์ในเรื่องความรักความสัมพันธ์อันมีมายาวนานกว่า3 ปี ดังนั้นคู่รักที่เคยขัดแย้งแตกแยกพลัดพรากจะถึงเวลากลับมาปรับความเข้าใจมีความปรองดองคู่ที่ห่างไกลกันจะกลับมาอยู่ด้วยกัน แต่สำหรับบางคู่จะถึงเวลาจบสิ้นกับคู่รักที่หมดบุญสัมพันธ์และคนลัคนาราศีกรกฎมีเกณฑ์ได้เจอคนดีคอยให้การสนับสนุนนำพาไปสู่ความเจริญและความสำเร็จ ส่วนสุขภาพทั้งตัวคุณเองและคู่หูหุ้นส่วนคนรักของคุณก็กลับมาฟื้นตัวดีขึ้นกว่าเดิมจากที่เคยล้มป่วยบ่อยๆก็จะเจอแนวทางหรือค้นพบต้นเหตุจึงมีวิธีการแก้ไข มีเกณฑ์ที่คนลัคนาราศีกรกฎจะได้เดินทางไกลได้ไปท่องเที่ยวหรือทำงานต่างประเทศต่างจังหวัดสถานที่ไกลๆหรือได้คู่รักหุ้นส่วนคู่ค้าเป็นชาวต่างชาติหรือคนที่แนวคิดความรู้ที่แตกต่างออกไปซึ่งจะช่วยยกระดับชีวิตของคุณไปสู่ทิศทางที่ดีกว่าเดิม โดยสรุปเมื่อดาวเสาร์ย้ายเข้าสู่ราศีมีนจะส่งผลให้ดวงชะตาคนลัคนาราศีกรกฎพลิกจากร้ายกลายเป็นดี แต่เนื่องจากในช่วงครึ่งปีหลังของปี 2568 ยังเป็นช่วงเวลาที่ดาวเสาร์ยังไม่ส่งอิทธิพลอย่างเต็มที่คุณจึงยังคงพบความทุกข์ในแบบเดิมๆอยู่บ้างแต่ในปี 2569 จะถือเป็นช่วงเวลาที่ชาวลัคนาราศีกรกฎดวงดีกว่าเดิม สำหรับคำแนะนำในการทำบุญเสริมดวงชะตาที่เกี่ยวข้องกับดาวเสาร์นั้นสามารถทำได้โดยการทำบุญไหว้พระปางนาคปรกซึ่งเป็นพระประจำวันเสาร์นอกจากนี้ยังสามารถทำบุญซื้อที่ดินร่วมทำบุญก่อสร้างโบสถ์วิหารโรงพยาบาลสถานที่สาธารณประโยชน์การไถ่ชีวิตสัตว์ใหญ่หรือการออกแรงไปทำงานอาสาทำงานสาธารณประโยชน์ที่มีการใช้แรงงานเพื่อประโยชน์สาธารณะก็จะเป็นการแก้เคล็ดความทุกข์ยากจากอิทธิพลของดาวเสาร์ได้ ฟังคำทำนายจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง วีอาร์ดี ดูดวงกันด้วยนะคะ <laughs>